นี่คือทางลงถ้ำแก้ว
ไม่ได้ตังค์มาเลยจะ
นี่ทางลงถ้ำแก้วเดี๋ยวให้ดูทัศนียภาพโดยรอบ ดูในมุมกว้าง นี่ เป็นถ้ำที่เปิดใหม่
เดี๋ยวค่อยทำทำบุญทีหลัง
เป็นถ้ำที่เปิดใหม่ถล่มไปเอง ถล่มลงไปเอง นี่คือทางเข้า ถ้ำนี้ถูกเปิดเมื่อประมาณร้อยกว่าปีนี่เองคือหินถล่มลงไปเองเลยรู้ว่าเป็นถ้ำไม่งั้นก็ไม่รู้ เป็นเหมือนกระเปาะไข่หรือเปลือกไข่ ที่ถล่มลงไปเอง ใครที่มาใหม่ให้เปิดไฟข้างนอกเปิดไฟที่ตรงเนี้ยด้านหลังคนถ่ายเนี่ย เปิดไฟแล้วข้างในจะเปิดสว่างอย่าลงไปมืดๆอันตรายก่อนลงไปนั้นบอกเจ้าที่เจ้าทางว่ามาเที่ยวมาขอชมบุญบารมีแล้วจะปลอดภัยและอย่าพูดคำหยาบด้านข้างในมาลงไปแล้วอย่าพูดคำหยาบ เพราะว่ามาขอเที่ยวขอชมบารมีขอให้ถ่ายรูปติดนะถ้าถ่ายรูปแล้วติดแล้วเจอคนนั่นแสดงว่าเป็นชาวเมืองลับแลนะไม่ใช่ผีนะเป็นชาวเมืองลับแลบางคนอาจจะเจอจะเจอและโชคดี เจอชาวเมืองลับแล เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชัยภูมิ นี่นี่นี่ นี่ทำถ้ำที่ เขาเปิด เปิดใหม่ถล่มลงไปเองเหมือนกับปลอกไข่ แต่ก่อนไม่มีใครรู้ว่าเป็นถ้ำ วัดนี้สร้างได้ประมาณสามสิบปีแต่ถ้ำนี้เปิดมาได้ประมาณร้อยปีเท่านั้นเอง ลักษณะหินเนี่ยมีกลิ่นคาวนิดๆถ้ำนี้เปิดพอดีถ้าเปิดน้อยกว่านี้อากาศหายใจไม่พอ ต้องเดอะนี่นี่ทางลงถ้ำเอาละคอยดู ทางลง นั่นคือแสงไฟ สลัวสลัว คนที่มาต้องเอาไฟฉายไปด้วยนะ ต้องเอาไฟฉายไปด้วยไม่งั้นไม่ได้มืด นี่คือทางลง ลงจากตรงนี้ปุ๊บ ทางลง ลงแล้วก็มาทางนี้ หลายชั้นพอสมควรเหมือนกัน ไปอันดับแรกจะเจอ ลาน ทำวัดแล้วก็ รอยพระพุทธบาทคือรอยเท้าพระอรหันต์ แล้วก็มีชั้นต่างๆถ้าให้ใช้ดีต้องให้พระนำเพราะพระเขาเจ้าถิ่นเขารู้ดี เขารู้ดีว่ามีอะไร กลิ่นคาวมี กลิ่นพญานาคแรงมากวันนี้กลิ่นแรงมาก และกลิ่นค้างคาวด้วยปกติไม่แรงเท่านี้ พอวันนี้มาถ่ายทำนี่เขาเลยมาต้อนรับซะเต็มที่เลย นะ นี่ นี่
ไปครั้งแรกก็ ที่สองที่สามที่สามก็รถตีกลับเกือบตาย
ไปแยกกัน
เที่ยงชั่วโมง